1 นาที
ฮัลโหล test test เสียงค่ะ รอคนดูแป๊บหนึ่งเนาะ
ร้องเพลงก็ได้อูอีอา
อุอีอา
อูอีอา
อีอีอา
ได้เสียงไงอู โอเคมาละเสียง
โอเค เสียงชัดเจนดีเนาะ ตอนนี้คนดูหนึ่งท่านแล้ว สวัสดีค่ะ
ไม่มีเสียงค่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูดค่ะกำลังรอคนดูอยู่ แล้วตอนนี้คือ
อ่าร้องเพลงไหน
คนดู ขึ้นแค่หนึ่งคนนะคะ ร้องเพลงใช่ไหม แต่ก้องชอบกินมาม่า
โอเค
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเพทิตอ๋อไม่บอกไม่มีเสียงใช่ คุณเอกราชไฮครับ สวัสดีค่ะ นายนัททีสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ My name is Simon จ้า วันนี้จะมาแจ้งข่าวงาน อุ้ยไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube นานมาก นะ โอเค คนดู 21 คนแล้ว ทุกคนจ๋า ไม่ได้เจอกันนานมาก วันนี้จะมาแจ้งข่าวนะคะ ที่เราจะไปออกบูธงาน Thailand Cat Show 2025 วันพรุ่งนี้ค่ะ งาน Thailand Cat Show 2025 นะคะ งานเกี่ยวกับแมวล้วนๆ ของขายกิจกรรมของเล่นของอะไรต่างๆ community สำหรับแมวโดยเฉพาะนะคะ คือแมวเลยนะ ไม่ใช่แบบว่า pet show ที่แบบรวมหมารวมสัตว์อื่นนะ มีแต่แมว แล้วเราก็สามารถเอาแมวเราไปด้วยได้นะคะ ไปพบเจอพบปะผู้คนที่เลี้ยงแมวเหมือนกัน และเป่าเป้ยกับตากล้องนะคะ ก็จะไปออกบูธด้วย เราก็ไปออกบูธขายของ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอัชราวันนะคะ อุ้ยแม่โอ๋สวัสดีอีกรอบจะให้โอตามมาดู YouTube ด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่เจอกันนานเยยคุณ IC Cat ไม่เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันใน YouTube นานมากทุกคน อ่ะโอเค ขออนุญาตประกาศเลยแล้วกันนะคะ บูธของเรานะคะ เราจะไปออกบูธกันที่งาน Thailand Cat Show ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนี้เนาะจะมีแค่เป่าเป้ยตากล้องแล้วก็พี่เส้าจูนะคะ ที่จะไปขายของด้วยกัน เพราะว่าแมวที่บ้านนี้ปลดเกษียณจากการออกงานละ คือทุกทีก็มีแต่พี่เศร้าแล้วพี่เศร้าก็คือแก่แล้วปลดเกษียณตั้งแต่ 13 แล้ว งาน ที่จะถึงนี้นะคะบูธของเราจะขายของก็คือนี่ค่ะเสื้อที่ตากล้องวาดเองนะคะคอลเลกชันที่ 2 แล้วเป็นลายที่ 3 นะคอลเลกชันที่ 1 ถ้าใครซื้อทันบอกด้วย ใครซื้อทันบ้างไหมจ๊ะ คุณอาเคง หรือว่าชื่อเก่งชื่ออะไรสวัสดีนะคะ คุณอัชรวรรณบอกพี่เศร้าเหมือนแท้ อุ้ยเหมือนมากเลยพี่เศร้า หรือว่าเป็นตัวจริง นี่คือตัวจริง เดี๋ยวจะเอาพี่เศร้าตัวจริงไปด้วย พี่เศร้าอาจจะพูดน้อยหน่อยนะคะ นี่พยักหน้า อ่ะ เสื้อลายที่ 3 ลายที่ 4 นะคะ ลายที่ 4 จะเป็นสีฟ้าเทา ลายพี่เศร้าจูนะคะ แล้วก็เสื้อสีขาว อันนี้คือเป็นของที่จะมีขายที่งานเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปซื้อที่งานเนี่ย สามารถ inbox มาสั่งซื้อได้ที่เพจ
แอปฟ้า
ที่แอปฟ้าของเรานะคะ ที่YouTube มีข้อความไหม
ไม่มี
ไม่มีส่งข้อความ
แอปฟ้าเพจ
แอปฟ้า
เขาเรียกผมแมว
เค้าเรียกผมว่าแมวนะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ไปติดตามได้นะคะ นอกจากเสื้อ 2 ลายนี้แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าตอนนี้มีพร้อมส่งแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ pre-order รอกันนานมากนะคะ ที่งานก็จะมีพร้อมขายเหมือนกัน ทั้งเสื้อ 2 แบบแล้วก็กระเป๋าเลย โอเค แล้วก็นอกจากของคนแล้วสิ่งที่เราจะนำไปขายด้วยจะมีของ handmade ของป๊อปเปอร์เองเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะมีผ้าพันคอแมวทักซิโดถ้าใครเคยเห็นในเพจพี่เศร้าใส่แล้วแบบหล่อมาก ผ้าพันคอทักซิโดแบบนี้นะคะ มีขายที่งานที่บูธของเรานี่มีหลายสีมากให้เลือก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปที่งานก็สามารถทักไปสอบถามที่เพจเค้าเรียกผมว่าแมวได้ค่ะ นี่ อันนี้คือทักซิโดที่ใส่แล้วหล่อมากหล่อผู้ดีมาก มีหลายสี มีหลายสีให้เลือก อันนี้คือสีที่พี่เศร้าใส่ในเพจที่แบบว่าเห็นกันบ่อยๆนะคะ เขาเรียกกันว่าสีโคนันเนาะ คนอื่นเรียกกัน
แมว แมวถามว่าบุตรอะไร
บูธอะไรนะคะ บูธ B20 ค่ะ บูธ B20 แต่ยังไม่ทราบตำแหน่งข้างในนั้น เดี๋ยวอาจจะต้องคุยกันในเพจอีกทีตอนที่แบบว่า เอ้ย ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทักมาอ๋อ แล้วก็นอกจากของเสื้อแล้วเราก็จะมีการคุย ด้านเมียวเหมียวทอล์กนะคะ เป็นการ์ดคุยกันสำหรับคนรักแมว ข้างในนี้ก็จะมีคำถามอยู่ 80 คำถามสำหรับเราคุยเรื่อยเปื่อยคุย deep talk อะไรอย่างนี้ สามารถไปลองเล่นกันที่บูธได้ นี่เราไปเล่นไปคุยกันที่บูธได้ ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อของเนี่ยก็ไปนั่งเล่นเฉยๆได้ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้เซ็นทรัลหรือว่าเดินทางสะดวก ไปเที่ยวเล่นไปทักทายกันได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาแมวไปด้วยนะ
อันนี้ ตากล้องวาดอีกแล้ว
ตากล้องวาดอีกแล้ว ตากล้องวาดเองอีกแล้วนะคะ น่ารักไหม น่ารักมาก เป็นการ์ดรวม 80 คำถามที่เราจะแบบใช้ Deep Talk สมมุติว่าเราจีบหรือว่าคุยกับใครสักคนหนึ่งไม่ต้องจีบคือเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ตาม แล้วเราอยากจะคุยกับเขาในมุมของการเป็นทาสแมว ถ้าสมมติว่าเราเบื่อการที่แบบว่า คุยกับใครสักคนแค่แบบ ทำอะไรอยู่กินข้าวยัง แล้วเราก็ไม่รู้จะถามอะไรดี การ์ดนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเปิดประเด็นสนทนากันได้แบบว่าลึกซึ้งแล้วก็สนุกสนานยิ่งขึ้นนะคะ มีทั้งแบบคำถามปัญญาอ่อนติงตองเนาะ แล้วก็คำถามที่ Deep Talk จริงๆ อย่างเช่นการแบบวางแผนการเลี้ยงแมวร่วม นี่อันนี้ก็คือการ์ดคุยกันเหมียวเหมียวทอล์กไปเล่นไปลองเล่นกันที่บูธได้แล้วก็เราก็มีขายในเพจด้วยเหมือนกัน นอกจากนั้นขอแถมนิดนึงได้ไหมก็คือชุดแมวจ้าชุดแมวที่ป๊อปเป้ยเป็นคนเย็บเองที่จะเอาไปขายที่งานนะคะ เย็บเองไปขายที่งาน ไปดูไปเลือกไปจับกันได้นะคะเซ็นทรัลลาดพร้าว
สนใจการ์ดสั่งอย่างไรจ้า
สนใจการ์ดสั่งได้ที่ เพจแอปฟ้านะคะได้ติดตามเพจในแอปฟ้าไว้ไหมเอ่ยเพจเค้าเรียกผมว่าแมว หรือว่าเราต้องแปะ QR code ไลน์ไหมทักไลน์มาสั่งซื้อได้
ไม่เป็นไร
อะค่ะ สะดวกไปสั่งที่แอปฟ้าไหมคะการ์ด เพราะว่าอันนี้มันไม่มี inbox เนาะใน YouTube ขอบคุณมากเลยนะคะที่สนใจจริงๆมันมีคำถามที่สนุกสนานมากเลยนะวันนั้นก็แบบลองเล่นกันแล้วคิดว่าฮาคิดว่า ทั้งฮาแล้วก็แบบชวนให้ขบคิดอะไรหลายๆอย่างหรือถ้าแบบว่าสะดวกเดินทางมาใครสะดวกเดินทางมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมาเล่นด้วยกันได้ค่ะ อันนี้ก็จะแจ้งข่าวประมาณนี้ว่าบูธของเรามีของประมาณนี้นะแล้วก็ที่งานเนี่ยจะมีของแบบละลานตามาก
ที่ไหนที่ไหน
สุดๆไว้ไปเดินเล่นอ่ะขอย้ำอีกทีนะคะงาน Thailand Cat Show จะมีวันที่ 7 8 9 นี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะวันที่ 7 ก็คือพรุ่งนี้แล้วเนาะ
ใช่
พรุ่งนี้แล้วนะคะชั้น 5 ตั้งแต่ห้างเปิดจนห้างปิดเลยอยู่จนถึง 3 ทุ่มเลยใครเลิกงานแล้วก็สามารถแวะไปเดินเล่นต่อได้เดี๋ยวตามไปจ้าขอบคุณมากเลยค่ะคุณเก่งหรือเปล่าขอบคุณมากเลยค่ะ แจ้งข่าวประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครไปเจอกันได้อยากให้ไปเจอไปคุยเล่นทักทายเฉยๆก็ได้ไม่ต้องซื้อของก็ได้เดี๋ยวจะเหงาไม่อยากเหงาไม่ชอบเหงา <laughs> เจอกันค่ะบ๊ายบาย
ปิดตรงไหน
<laughs>